เอารวย
อาจารย์น้องก็ขอเท้าด้วย
เอาหันหลังมา
อัดพลังให้หน่อย ไม่มีพลังเลย ไม่ได้มาหาอาจารย์ 2 เดือนแล้ว
เออ เอาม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 าหันหลังมา
หันหลังเถอะ หรือว่าเอาทีละสองคนนะคะ
จ้ะทีละสองนะ
ทีละสอง
อันนี้เอาไปตรงนี้ได้
แม่ปวดขา
ปวดทั้งหมดเลยอาจารย์
อันนั้นอะไรเลย
วันนี้ข้างในไม่มี
เอาใคร เอามา
ข้างในไม่มี
เป็นประวัติศาสตร์ที่ไวมาก
ใช่ วันนี้ไม่มีนะคะข้างใน
ประวัติศาสตร์เหรอ
ดูโอ
ประวัติศาสตร์มีอยู่จริง
นั่งก่อน
ครับ
เอา เยอะๆเยอะๆแข็งแรงด้วยเยอะๆ
จะโดนแมลงป่องต่อย
เอา
ต้องปั๊ม
นะมา
ละเอียดขาแล้ว
ลูกขอพ่อเลยพ่อร่ำรวยนะ หันหลังมาลูก มาเลยตัวชิดกันเลย ตัวชิดกันเลยตัวติดกันเลยเอามาลูก ตัวติดเลย ดีดี
เอารถมาเองหรือมาแท็กซี่คะ วัดสะพานสูงนะเอารถจากวัดสะพานสูงเนาะ มา2 โมงครึ่งนะคะอย่ามาสายนะ
เอ้ารวยรวยเยอะๆเดินเลย ไปขอพรเลย
มาถึงก่อนแล้วรอวัดสะพานสูงนะ
พี่โอมา
อยู่ข้างหลังเลย
เรียกแฟนมาดิ อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไปนั่งในศาลนะ แฟนแฟน
รวยเยอะเยอะ
อัดพลังเลยอัดพลัง
ยังไง
กลับ
เออ
เรียนเก่งๆเจอเพื่อนดี
โชคดีโชคดีพี่โอ้
อาจารย์
โชคดีโชคดี
มาเนี่ยอาจารย์เคาะหัวอัดพลังให้แล้ว มานี่มันเป็นแต่คนขับรถอย่างเดียวไม่เอาเลย นี่เลย
ไป
มาหาอาจารย์
เสร็จแล้วเหรอ
เห็นไหมคะเหลือเดินเดียว
มายืนเลย นะ
หันหลังหันหลัง
หลัง
คุยเสร็จ
เยอะเยอะเยอะ ดีนะ
พี่เล็กกลับก่อนครับ
เลยนะโอ้นะ
ครับผมครับ
ยังไงอะ